นี่
สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยครับอยู่กับผมเอเลนเยเกอร์ครับตอนนี้ผม
เป็นราชาหลอดที่มากๆไปเลยนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่ม
เล่นกับฟรีไฟนะ ว่าเราแข่ง
ที่ไม่ทันแล้วทุกคน16 วันเท่านั้นนะคะทุกคนมันถึงก็ถึงจะเอาของนะคะทุกคนถ้าส่งเร็วๆนะคะที่ไม่สนใจนะแต่น้องที่ก็ไม่ได้เติมนะ
โอเค
มัน
เชิญน้องผมมาก่อนนะ
พี่ก็ เดี๋ยว
น้อง
เราพี่ไปเชิญ เพื่อนพี่ก่อนทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่เอเลนเยเกอร์นะคะทุกคนโอเคนะคะ โอเคทุกคนป้าย
ไปเลย
ทุกคน
เหยียดขึ้นมากันเลย อี เดี๋ยวเซนเซอร์กับ เซนเซอร์
ทุกคนนะคะทุกคน นี่ในแต่ละครั้งที่เราเล่นเกม
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะไม่เอาไม่เอา ไป
ก็คือแต่ละครั้งที่เราเล่นนะ Free Fire ใช่ไหม
เนี่ย
เราจะไม่ เราจะไม่โปร
กินกินหมดแม่
ทุกคน เพราะนอกจากจะเข้าจะโมง ที่ของน่าจะมีคนที่
โอชิชิ ซัง
ดูที่เพื่อนก็ได้ทุกคน
เอ้าทำไมบูมเลิกเป็นทีมอ่ะ
แต่ทุกคน
เราได้เป็นทีมเหรอ ทำไมไม่เอากู้อ่ะ
เราจะกดเนี่ย
โอ้โหพี่
เฮ้ยแต่ว่าอย่างนี้มันเป็นรถเลย
พี่ไปเนี่ย
โอเคทุกคนเริ่มกัน
เออ ไป เดี๋ยวเราจะกด เราจะ เดี๋ยวพ่อจะไม่กระโดดตามเพื่อนนะ
ทุกคนค่ะคนนี้ยังไม่ถูกเลยใช่ไหมคะเราจะกระโดดที่พอนซิล
อ่าทำอะไรลูก
นะคะทุกคน
ยังไม่เข้าเกมเลย
ไปค่ะทุกคนที่พอน
อย่าลืมไปติดตามช่องบูมเกมเมอร์ดีครับ
ใช่
สงสารเขานะ ไม่มีผู้ติดตามเลย มีแค่นิดหน่อยนะ
โอ้ ค่ะทุกคนไปหากัน ไปหา พี่เอาหาเลยพี่หาดกดจนตามก็มาหา
ยังไม่เข้าเกมเลย
พี่มาแล้วอ่ะ
มาใช้อะไรโอเคมาแล้ว
เอาพี่นู่นเอาพี่มาเครื่องเย็น
ใช่ เดี๋ยวมาเอาตอนนี้มันกระโดดเรียบร้อยแล้ว
เอาทีนี้เราจะได้ถึงแล้วทุกคน
เฮ้ย บูมทำไมบูมอยู่ไกลจัง
ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
ของกินเป็นแล้วดูมันไปหายายบอกเอาแตงโม
เฮ้ย นึกว่าลง ฟอสซิลไง
ร้ายเว้ยตัวเนี้ย
เพื่อนเป็นน้องเพื่อน
พี่อยู่ฟอสซิลเนี่ย
เพื่อนโดด
เฮ้ยตอนนี้เจอรถพอดีเลย
ไม่นะทุกคน
โจ้ยังดีว่าเจอรถ น่าสิคอยเจอรถ คอยเจอรถ
เยอะแต่เราก็มีว่ะ เราก็
คอย รถ เจอรถเจอน้ำเทนบก
กินบ้าง
โอเค นี่ ทีนี้เอามิสนามาด้วย ไหว ยกคืนนะคืนส่งไปละ ใช่พี่เจอแต่เมื่อคืนน้ำคืนตกว่ะ เนี่ย โอ้ มาแล้ว โอ้มาแล้ว ซิ่งซิ่งซิ่ง ซิ่งแรงมาก โอ้โคตรแหลกเลย เฮ้ยเอ้า
เอาใครยิง
เฮ้ย
โบ
ไอ้โบ
เอ้าเรื่องไหนวะ
หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งโป หมายหมายเลขหนึ่ง
เรื่องเหลือของเราเหรอ
เออ
เฮ้ย
มึงฆ่าอยู่ๆมันก็ตายเลย
เอาใครยิงเปล่า
นี่ โปใช่ไหม เนี่ยไอ
เฮ้ย จริงเหรอ
อืออยู่มันก็ตายเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมันได้ถึงโปอย่าไปเล่นกับมันนั่น เพื่อนอยู่ดีก็ตายเลย
อือ
เฮ้ย
อยู่อยู่ตายแล้วก็ มาหาไอ้หมอนี่ แปลกๆนะ เออแปลกๆนะ
โอ้โกงพี่รายงานไปเลย
ใช่ โกงไปเลย โดนแน่ ถ่ายคลิปลง YouTube ด้วย
อุ้ย
น่าถ่ายคลิปอยู่เนี่ยถ่ายคลิปได้5
อุ้ย จริงเหรอ
นาทีเนี่ย
ทุกคนหมายเลขหนึ่งโปนะครับ หมายเลขหนึ่งโปนะครับทุกคน
มึงเปิด
ซึ่งอยู่ดีๆ
มึงไม่เปิด
กูจะไปทำ
ประกาศประกาศ เราเจอไอ้หมอนี่ครับไปบอก GM เลยนะครับไปบอกเลยนะ เดี๋ยวมันก็ฆ่าตัวเองเนี่ย
เฮ้ยมันฆ่าได้เหรอ น้องว่าอาหมายเลขหนึ่งโป ที่พี่
มึงโป
ที่พี่เห็นใครยิงไหม
ไม่เห็นเลยเขาว่าของพี่อยู่ของพี่กำลังเก็บ M 6 4
เฮ้ย
M M M 6 4แล้วก็พี่ก็ตายเลย
ไอ้นี่แหละไอ้นี่แหละไอ้เนี่ยมันโกงว่า เฮ้ยมันเฮ้ยมันยิงได้ไงวะ
อยู่ อยู่ของพี่ก็หัวแตก
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันคนไวเลย
อุ้ย เฮ้ยโกงแล้วโกงแล้วโกงแล้วมึงยิงกูให้ตายเลย กูจะหาว่ามึงโกง
เออมันมันดิ
กูจะหา มึงว่ามึงโกง
นี่ลงคลิปลง YouTube ด้วยไอ้นี่
เฮ้ยมึงทำ
มันโป
มึงโป้วะหมายเลขหนึ่งอ่ะมึงยิงกูได้ไง
เออมันโป
มึงยิงกูได้ไงสัตว์
ทุกคนอันนี้มันโปนะครับไอดีนี่เลย
มึงยิงกูเหรอ
ส่งไป GM ได้เลยนะ ส่งให้ GM ได้เลย
ก็ นี่ไง
โปร100% นี่
มึงยิงกูทำไม
โปรนี่ไอเด ส่งมาให้
ตายแล้วดูมันชนะแล้ว
GM ได้เลย
ยายเลยคลิปก่อน
อยู่แบบเนี่ยแบบนี้หรอแบบผู้ชายแบบไวๆเนาะ โอ้ แล้วเราลง YouTube แล้วก็มีคนนั้นไปแน่นอน ยืมกันแล้วก็ใจแล้วก็ให้ตก เลข99เอาดิ เฮ้ย
มากินมั้ง
เฮ้ย
อยู่ๆวิ่งมันก็ตายเลยเหรอ
โอ้ยเด็กขี้ชิดเว้ยเฮ้ย
เออจริงว่ะ
ไหนยายอ้อยวะ
ทุกคนคะเราเจอโปรแล้วในทีมเรา
นี่คือผมเจอโปรจริงนะ มันยิงผมตายอ่ะทุกคนมองออกไหม
เฮ้ยแล้วมัน เฮ้ย เฮ้ย
โปรครับ
มันไปได้ไง
ไปดูคนอื่นไปดูบูมดีกว่า
เฮ้ย
นี่ไปดูบูมอ่ะไปกดไลค์ให้บูม
ยิง
กดไลค์ให้บูม นี่ครับก็ไม่เป็นแบบ เฮ้ยบูม
น่าอันตรายงานว่ามันคือ
โอเค เดี๋ยวโบยิงดิ ยิงหมอนี่หน่อย จะเองยิงมันได้เลย
พี่ไปดูมันพี่ไปดูมัน เฮ้ยยังไม่ทันใส่การ์ตูนเลย เอ้า
ยิงไว้ ฮะ บูม
เอา
ฮะมันลงมาได้ไงอ่ะ มาชุบบูมเหรอ
แล้วมันชุบกูชุบกูไหมกูจะรายงานมึงโปแล้วมึงจะมาชุบกูทำไมเหี้ยอะไรของมึง สัตว์ กูอยู่กับเพื่อนคนนึงดีกว่าชุบกูทำไมวะ ยิง
ไปโดนหมอกตายบูม ไปโดนหมอกตายอ่ะ
กูไปโดนบอกดีกว่า
ครับ แบนได้เลยหมอนี่
ไปดูปลาโออยู่นี่อยากกินปลาโอย่าง
ชุดดำๆเนี่ย เนี่ยเลย
นี่
แบนไปเลยนะ
เราก็มี
ทุกคนนะ
ทุกคนถ้าหาว่าเขาโปรทุกคน บอกได้เลยคอมเมนต์มาว่าเขาโปรนะคะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ผมไม่ว่าโปรเอ้ย คิดมาแค่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สัตว์
subscribe นะ
คุณยังไม่เคยเจอโปรเลยเว้ย
ไม่เคยเจอโปรเนี่ย
เดี๋ยว
นี่มันจะครั้งแรกทุกคนนะ
ยังไม่ฟื้น
เอ้ยนั่นมันสับปืนทำไมวะ เนี่ยมันแบบสับปืนก็เปลี่ยนปืนอะ
เอาอะไร
หน่อยนึง
มีเพื่อนกำลังไปหาบูมอ่ะ
อ๋อแล้วมันทีละหนึ่ง
เบอร์หนึ่งเอ้ยเบอร์สอง
ไม่ชอบกูไม่ชอบ ตัวจริงไม่ได้ล้อเล่น
วาร์ปดิ
โอ้ยอย่าวิ่งไปขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้สึกว่ามัน เนี่ยมันก็
เฮ้ยเล่นล็อกบล็อก
ต้องพี่แหละเองเปล่า
มึงวิ่งไวจัง
เป็นปกระจอก
เออปกระจอก
รายงานรายงาน
เฮ้ยกูเลย
รายงานไหม
ตกลง โอเค
นี่แหละโอเค
มาหา
ออกเถอะ
เอาสำหรับที่นี้ก็ขออภัยด้วยนะคะไม่มีคำหยาบมั่งก็จริงที่พี่ขออภัยนะคะทุกคน ของคลิปนี้ต้องขอตัวลา
ลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะ
กดไลค์ ให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับไปละ